สาธุกันวันนี้คุณตั๊กอรวรรณจะพาไปกันที่วัดเขาดินอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นวัดไทยที่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น ล่าสุดคุณตั๊กบอกว่าทางวัดได้มีการสร้างพระนอนไดบุสึองค์จำลองที่ว่ากันว่ามีคนไปขอเลขแล้วก็ได้เลขแม่นสุดๆเลย จะเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณตั๊กอรวรรณกันครับ
ชาวญี่ปุ่นนั้นถือว่าเลขห้าเป็นเลขมงคลสูงสุด โชคดีนำลาภนำความดีนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่ มาเล่าให้อาตมาฟัง จะมองเห็นเขาเนี่ยมีแสงกลางคืน
สวัสดีค่ะ สาธุกันกับตั๊กอรวรรณวันนี้ตั๊กพามาที่วัดเขาดินจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นวัดไทยสไตล์ญี่ปุ่น มีการตกแต่งเป็นแบบญี่ปุ่นน่ารักและสวยงามมากๆ นอกจากมาชมความสวยงามแล้วนะคะ วันนี้ตั๊กจะพามาไหว้ห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดด้วยค่ะ
วัดเขาดินเดินทางมาไม่ยากตั้งอยู่ที่ตำบลเขาดินอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะที่โดดเด่นคือเนื้อที่ส่วนหนึ่งของวัดตั้งอยู่บนเนินเขาและมีรอยพระพุทธบาทคู่จำลองและหลวงพ่อรำวาจาศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพของชาวบ้านมาช้านาน แต่เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นเมื่อพระอาจารย์กริ่งพระครูสิริสิกขาการเจ้าอาวาสวัดเขาดินได้สร้างบรรยากาศของวัดไทยเป็นสไตล์ญี่ปุ่นด้วยจุดประสงค์อยากดึงเด็กเยาวชนเข้าวัดมากขึ้น
สิ่งที่ทำเป็นวัดไทยแต่ญี่ปุ่น คือวัดเขาดินเดิมเป็นโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์
ค่ะ
คืออยากให้เด็กในชุมชนได้มาเข้าวัดศึกษาเรียนรู้ธรรมะทั้งวิชาทางโลกและทางธรรม
ค่ะ
ก็เป็นจุดประกายที่ทำงานให้เด็กเกิดสนใจ
อืม
มีทั้งวิชาภาษาอังกฤษภาษาไทยและก็ศิลปะ
ค่ะ
เด็กชอบวิชาศิลปะมาก
อา
เราก็เลยเด็กชอบวาดอะไรชอบวาดการ์ตูน
ค่ะ
การ์ตูนญี่ปุ่นนี่เด็กชอบมากชอบเรียนมากกับภาษาอังกฤษภาษา
อ๋อ ค่ะ
จีนภาษาไทย
อื
แต่ถ้าวาดภาพนี่เด็กชอบวาดการ์ตูนมากเราก็เลยเออทำไงให้เด็กได้สนใจวัดก็เลยวาดตามผนังวิหารเมื่อเด็กมาลูกเยาวชนมาผู้ปกครองก็มา
ม การ์ตูนญี่ปุ่น อ๋อตามลูกมา
ตามเราจะมาก็เกิดไอเดียแล้วอ้อเราเราก็ญี่ปุ่นกับไทยวัฒนธรรม
ค่ะ
เชิงพุทธ
ค่ะ
ทั้งไทยและญี่ปุ่นก็ใกล้เคียงกันอะไรที่เข้ากันได้เราก็ผสมผสานแต่ก็ยังคงประติมากรรมไทยไว้เหมือนเดิม
ค่ะ ไทยเอ่อหลักๆคือประติมายังเป็นไทย
เช่น ใช่เช่นองค์พระปฏิมาพระพุทธรูปก็ยังเป็นพุทธรูปไทยปกติ
ค่ะ
นั้นจะมีญาติโยม
จะพาไปดู ห้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาไหว้พระขอพร ถ้าครบทั้ง ห้า องค์ จะรับมงคลรับโชคไปตลอดปีค่ะ
คือปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
ปีใหม่ของไทยและก็ปีใหม่ของญี่ปุ่นปีใหม่ทั่วโลก
ค่ะ
อ่า สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ
คริสต์ศักราชซึ่งชาวญี่ปุ่นถือว่า
ค่ะ
เอ่อเลขห้าเป็นเลขมงคล
อา
ในบรรดาเลขสิบตัว
ค่ะ
ศูนย์ถึงเก้าเลขห้านี่เป็นเลขมงคลสูงสุด นะเป็นเลขแห่งการ
อ๋อ
โชคดีนำลาภนำความดีนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเป็นอันดับหนึ่งเลยถาคนไทยจะถือว่าเลขเก้านั้นก้าวหน้าเจริญ่ก้าวหน้ารุ่งเรืองจะถือเอาเลขเก้าเป็นอันดับหนึ่งทำอะไรก็ต้องเก้าก่อนแต่ชาวญี่ปุ่นนั้นถือว่าเลขห้าเป็นเลขมงคลสูงสุดเราก็เลยถือเคล็ด
ค่ะ โอ้้ อาใช ค่ะ อา ค่ะ
อ่ามาว่าเออก็ควรให้คนไทยหาโอกาสให้คนไทยไหว้พระที่วัดเราให้ครบห้าองค์
ค่ะ
องค์แรกนะก็คือหลวงพ่อลำวาจาสิทธิ์
ค่ะ
เป็นพระอริยพระสงฆ์ อ่าเป็นพระสงฆ์สุปฏิปันโนที่ก่อร่างสร้างวัดเขาดินขึ้นมา
อืม
ให้คนได้รู้จักท่านวาจาสิทธิ์อย่างไรกราบแล้วได้ขอพรอย่างที่เราได้สมปรารถนา
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็มาอันดับที่สองจุดที่สอง
ค่ะ
นะจุดที่สองก็จะมาไหว้ด้านบนซึ่งเป็นรอยพระพุทธบาท
ค่ะ
เป็นรอยพุทธบาทคู่แล้วก็มีองค์พระประธานที่หลวงพ่อลำสร้างไว้องค์แรก
ค่ะ ค่ะ
บนยอดเขาเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านเคารพนับถือเป็นพระที่เก่าแก่ที่สุดในในวัดเขาดินเป็นจุดที่สอง
อืม ค่ะ
และจุดที่สามขอพรท้าวเวสสุวรรณประธานทรัพย์และที่สะดุดตาคือองค์ท้าวเวสสุวรรณจัดสร้างในรูปแบบสมัยใหม่ดึงดูดเด็กๆให้เข้ามาไหว้และมาชมมากขึ้น
อืม
และจุดที่สามก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ซึ่งทางวัดได้จำลองมาให้ ทันสมัยแล้วก็ให้ทันยุคกับ เด็กในยุคปัจจุบัน
อาใช่เพราะเห็นแล้วสะดุดตามากๆเลยพระอาจารย์ไม่เหมือนที่อื่น
เพราะ ใช่ ให้คนคนรุ่นใหม่
ค่ะ
คือเรามีความคิดคือทำยังไงก็คือนโยบายของวัดตั้งแต่แรกคือว่าทำไงให้เด็กเข้าวัด
อ๋อ
ให้เด็กไหว้พระให้ตรงกับสายมูบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อ่าคือไม่ทิ้งทั้งสองสายแต่เราก็อยากให้เด็กเข้าวัด
อา ค่ะ
อ่าบางทีเด็กไปเห็นยักษ์ก็อาจจะกลัว
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ก็เท่ากับแก่หลอกเด็กก็หลอกด้วยยักษ์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เลยเห็นเด็กเขาชอบแบบโพลีกอนเป็นการ์ตูนเป็นรูปแบบ
อาใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
ค่ะ
จำลองสร้าง องค์ท้าวเวสสุวรรณแบบโพลีกอนอย่างที่เห็นอย่างที่เห็นนี้
อืม ค่ะอย่างที่เห็น ก็จะทันสมัยมาก
อ่า ทันสมัยคนคนก็นำไปบูชาก็สำเร็จเยอะมาขอโชคขอลาภมาจุดธูป
อ๋อ ค่ะ
ก็ที่เหมือนที่เขาไปขอองค์ท้าวเวสสุวรรณทั่วๆไปซึ่งประดิษฐานอยู่หน้าผาเต่าหินมังกร ด้านหลัง
ค่ะ อ๋อ
หน้าผาเต่าหินมังกรนี้วัดได้จำลองสร้างขึ้นมาซึ่งมีต้นซากุระ
อา
เป็นหน้าผาหินเต่ามังกรที่อยู่หน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณจุดที่สาม
ค่ะ อืม ค่ะ
หน้าผาหินเต่ามังกรนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์สัตว์มงคลของชาวจีนและญี่ปุ่นมองหน้าผาเนี่ยเหมือนเต่า
อาค่ะ
อ่าเหมือนรูปเต่าแต่หัวเป็นมังกร
อ๋อ
หน้าหน้าผาผาหินเต่าเราก็เลยให้คนนั้นไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วยได้อยู่ตรงหน้าผาหินเต่ามังกร
อ
เพื่อื
ม
เต่านั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
ของชาวจีนชาวญี่ปุ่น ส่วนมังกรนั้นก็หมายถึงความโชคลาภมั่นคง
จุดที่สี่จะพากราบขอพรหลวงพ่อขุมทรัพย์บนมหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทรสีทองเรืองรองอารามงดงามมากๆค่ะ
พระองค์ที่สองที่อยู่คู่วัดเขาดินต่อจากองค์ที่บอกองค์แรกอยู่ในวิหาร
อาค่ะ
ที่รอยพุทธบาท
นี่ก็คือเก่าแก่เหมือนกัน
อ่ามาแก่พระองค์สองซึ่งอยู่บนหินที่สูงที่สุด
ค่ะ
อยู่ในป่าอยู่ในดงต้นไม้อยู่บนหินในจุดที่สูงที่สุด
อ๋อ ค่ะ
อาตมาไม่เห็นหลวงพ่อเขายืนตาก แดด
อ๋อสมัยก่อนไม่ได้ม
ไม่ไม่มีไม่มี
ี อ๋อ
ไม่มีเลยตอนที่วัดเริ่มมีคนรู้จักมาว่าเป็นวัดญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้ทำท่านก็ยังยืนตาก
ค่ะ ยังไม่ได้ทำเจดีย์นะ
ยังไม่ทำเจดีย์ก็เลยมาสร้างเจดีย์ท่านเจ้าคุณพระเทพวัชรานุสิทธิ์วัดพระเชตุพน
ค่ะ ค่ะ
ท่านมาสร้างเจดีย์ครอบให้
อ๋อ
ทำสร้างเจดีย์ครอบให้หลวงพ่อขุมทรัพย์เหตุที่เรียกหลวงพ่อขุมทรัพย์เพราะว่าชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่
ค่ะ ค่ะ
มาเล่าให้อาตมาฟังหลายคนหลายท่าน
ค่ะ
ว่ามาเคยมานั่งอยู่บ้านเนี่ยจะมองเห็น เขาเนี่ยมีแสงกลางคืนในวันเดือนหงายเนี่ยมันเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยจะมีถ้ำใต้ฐานพระอ๋อเดี๋ยวนี้มันโดนกบโดนมิดไป
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เออแล้วอยู่ดีวันคืนก็จะมีแสงมีอะไรมาให้เห็น
อ๋อ โอ้โฮ
อืมเป็นนิมิตอะไรให้เขาเห็นคนเฒ่าคนแก่เขานั่งทำนาอยู่รอบเขาเนี่ยเขาเห็น
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืมอาตมาเอ๊ะจะให้คนรู้จักชื่อหลวงพ่อได้อย่างไรก็เลยมาเรียกว่าหลวงพ่อขุมทรัพย์
เออ
ล่าสุดทางวัดจัดสร้างองค์พระนอนไดบุสึสีเขียวองค์ใหญ่ จำลองมาจากพระนอนวัดนันโชอินประเทศญี่ปุ่น คนนิยมมาขอโชค แล้วก็ไหว้ขอพรจำลองมาจากแบบฉบับญี่ปุ่นเลยค่ะ เสมือนเราได้ไปญี่ปุ่นจริงๆ
ญี่ปุ่นเรียกขอหวย
ค่ะ
อ่าแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นอ่ะเขาอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่ง
เป็น เป็นภาษาของเขาแต่ความหมายคือความหมายนี้เลย
เป็นภาษาของเขาแต่ความหมายของเขาก็คือขอหวยขอโชคขอลอตเตอรี่
ค่ะอ๋อคือเราไม่ได้มาตั้งเอง
อ่าอะไรอย่างนั้นแหละ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เราก็จำลองมาจากจากจากวัดนันโซอินประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
จำลอง
แล้วที่บอกว่าคือความยาวอะค่ะ สิบสี่
ก็สิบสี่เมตร
เมตร
องค์พระจากปลายพระบาทมาถึงพระเศียรเกศสิบสี่เมตร
ค่ะ ค่ะ แล้วองค์จริงคือ
องค์จริงสี่สิบเอ็ดเมตร
สี่สิบเอ็ด เมตร
ตามที่ได้ศึกษาประวัติ
คงยาวมาก
จะยาวมากเลยอยู่ยาวมากใหญ่มาก
ค่ะ
อ่ายาวมากใหญ่มาก
คือพระอาจารย์บอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ
ไม่ใช่บังเอิญเพราะ
เพราะตอนที่สร้างไม่ได้ ไม่ได้
ตอนที่ไปกราบสักการะที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าสี่สิบเอ็ดเมตร
อ๋อ
ยังไม่รู้มารู้ตอนที่เราสร้างองค์นี้เสร็จแล้วเมื่อเร็วๆนี้
ค่ะ ค่ะ อา
มามาดูวัดของเราสิบสี่เมตร
ค่ะ
อ่าแล้วก็ ไปศึกษาประวัติดู มาปรากฏว่าในสี่สิบเอ็ดเมตรขององค์จริงอ่าถือว่าถ้ามาวัดเขาดินแล้วให้เกิดสิริมงคลก็ไหว้ครบห้าองค์โดยเฉพาะองค์ที่ห้าและก็เลขห้าเป็นพระนอนไดบุสึซึ่ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ได้ทำพิธีเบิกเนตรทำพิธีบวงสรวง
อ๋อ
บอกเล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ผู้ที่เดินทางมากราบสักการะ
ค่ะ ค่ะ
องค์พระนอนไดบุสึแล้วก็ได้ติดพระอุณโลมไว้ที่หน้าผาก
อ๋อ
ซึ่งพิเศษจากวัดนันโซอิน
ค่ะ
พระอุณโลมนั้นทำจากหินจุยเจีย
คือ
ซึ่งมีราคามากอยู่พอสมควร
อ๋อ
เพิ่งประดิษฐานไว้เมื่อก่อนปีใหม่
ค่ะ
อ่าประดิษฐานไว้เพื่อเป็นสิริมงคลในผู้ที่มาไหว้แล้วเพราะว่า หินจุยเจียนั้นหรือว่าหินนั้นขึ้นชื่อว่าหินนั้นเป็นสิ่งที่หาประมาณอายุไม่ได้กว่าจะเป็นหินหนึ่งก้อน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
และยิ่งเป็นหินจุยเจียใสขาวอย่างนี้
ค่ะ
ก็เลยเหมาะที่อยู่อยู่ตรง พระพักตร์
ค่ะ
พระพุทธเจ้าพระไดบุสึ
และที่แปลกวัดแห่งนี้ตั้งอยู่สองอำเภอ คือเดิมบางนางบวชและสามชุกค่ะ
วัดเขาดินนั้นอยู่สองเขตสองอำเภอ
ค่ะ
อ่าอย่างที่
อ่ะเราอยู่ฝั่งนี้คือ
อ่าอยู่ฝั่งนี้อย่างที่ร้านคาเฟ่มาเนคิโนโกะคาเฟ่จะอยู่อำเภอสามชุก
ค่ะ อำเภอสามชุก
อ่าฝั่งที่อาตมายืนอยู่นี้อำเภอเดิมบาง
อ่ะเราเดินข้ามมาอยู่เดิมบาง
อ่าที่นี่เขตอำเภอเดิมบางนางบวช
อ๋อ
ที่นี่เขตอำเภอสามชุก
เอาเหรอคะ
คือหลักเขตแต่คนละ
นี่ที่วัดนี้มีหลักเขตแบ่ง
มีมีสองเขตลานจอดรถจะอยู่เอ่อจะอยู่สามชุกอ่าถ้าเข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 ้าวัดมาจะอยู่เดิมบาง
<laughs> ค่ะ อ๋อแสดงว่าเราอยู่ในสองอำเภอในที่เดียว
จะอยู่เดิมบาง สองอำเภอเขาเขาเขาลูกหนึ่งมีสองอำเภอ
หุย
อ่าแปลกมาเราก็เลยทำเป็นเป็นเป็นที่จุดถ่ายรูป
แปลกมากเลยนะคะอาจารย์ ค่ะ เป็นหลักเขตแดนอันนี้จำจำลองใช่ไหมคะ
อ่า หลักเขตแดน จำลองขึ้นมาซึ่งซึ่งซึ่งอ่ามันจะมีหมุดมีมีเขต
อ๋อ มีหมุดปักอยู่แบ่งเขต
แค่เขตชายเป็นแบ่งเขตอย่างอีคิวซังเนี่ยที่ว่าต้นกำเนิดว่าเด็กชอบดูการ์ตูนสมัยเราดูการ์ตู่น
ค่ะ อ่าใช สมัย
แอนิเมชัน
สมัยเราเลยค่ะ
อ่าอีคิวซังเนี่ย
<laughs> อีคิวซัง
เราจะเจออีคิวซังใช้หมองใช้ปัญญา
<laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ
อาตมาก็เลยมาทำเออให้ให้คนที่มาเที่ยวได้รู้ได้ศึกษาพุทธศาสนาคือ หลักสำคัญทางพุทธศาสนามันมีสามอย่างศีลสมาธิปัญญา
ค่ะ อ๋อ นี่คือความหมาย
ความหมาย
ศีลสมาธิปัญญา
องค์ที่พนมมือนี่เหมือนเรารับศีล
อ๋อ
ใช่ไหมองค์นั่งสมาธิคือสมาธิตั้งใจมั่น
คือ สมาธิ ค่ะ
แล้วก็ปัญญาใช้หมอง
ใช้หมอง
อ่าเราก็
อ๋ อศีลสมาธิปัญญา
ปัญญานี่คือหัวใจสำคัญ
ค่ะ
การศึกษาทางพระพุทธศาสนา
นอกจากนี้ยังมีแมวกวักทรัพย์มงคลให้เช่ากลับไปบูชา หรือถ้าใครชอบสไตล์น่ารักน่ารักก็จะมีสร้อยข้อมือแมวกวักทรัพย์ใส่ไว้ให้อุ่นใจ ไม่เฉพาะรอบๆวัดที่ตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่น แม้แต่ห้องน้ำยังใส่ความเป็นญี่ปุ่นลงไปเลยค่ะ เรียกว่าคนมาปลดทุกข์ก็เพลิดเพลิน สมกับเป็นห้องปลดทุกข์จริงๆ
นี่ต้องบอกว่านี่คือห้องน้ำวัดนะคะ
ใช่ห้องน้ำวัดสะอาด
สะอาดมากค่ะ
อ่า
คือจะเน้นเรื่องเรื่องความสะอาดเลย
<laughs> เพราะความสะอาดจากเรื่องความสะอาดจะเน้นความสะอาด
ค่ะคือถ้ามีปัญหาอะไรโทรเลยใช่ไหมคะ
ก็โทรโทรโทรบอกได้เลยนิดหน่อยมีเบอร์โทรให้เสร็จ
มีเบอร์โทร ถ้าห้องน้ำสกปรก
ถ้าไม่สะอาดบอกวัดได้เลย
ค่ะ คือสะอาดมากจริงๆค่ะพระอาจารย์
อ่า อ่า
คือเดี๋ยวนี้หลายวัดก็
ตอนก็นิยมไม่ต้องต้องใช่ต้องห้องน้ำสะอาด
ก็จะทำห้องน้ำให้สวยและสะอาด
ใช่ใช่เจนพร
เพราะว่าในสมัยก่อนเราก็จะแบบได้ยินว่าวิ่งไปวัดห้องน้ำไม่สะดวกแต่เดี๋ยวนี้
อ่า คนมาก็จะเห็นดูมาทั้งแมว
โอ้ ห้องน้ำน่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ใช่
ต้องบอกนะคะว่าตักมีโอกาสมาที่วัดเขาดินสุพรรณบุรีแห่งนี้เป็นรอบที่สองแล้ว แต่มารอบนี้เห็นได้ถึงความสวยงามของวัดที่พัฒนาไปแบบไม่หยุด และทุกจุดยังแฝงไปด้วยหลักธรรมและแง่คิดให้เราได้คิดตามด้วยค่ะ ไม่เฉพาะชมแต่ความงามเท่านั้น
ถ้าเราลองทำวัดเป็นสไตล์คาเฟ่เป็นญี่ปุ่นให้คนสนใจเนี่ยให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เข้าวัดดีก็ให้เขาไปหลงในสถานที่อโคจรสถานที่ไม่ดีแต่ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นแนวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่มีวัฒนธรรมประเพณีเชิงพุทธที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยมากที่สุด
ค่ะ
มากที่สุดและคนไทย ที่มาออกสไตล์ญี่ปุ่นคนไทยและเยาวชนไทยหรือแม้กระทั่งตัวเรารุ่นเราก็บริโภคญี่ปุ่นมาตั้งแต่เล็กไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนไม่ว่าจะเป็นสินค้า
ก็ <chuckles> ค่ะ เราคุ้นเคย
ไม่ว่าจะเป็นรถลาอาคา
ค่ะ
ญี่ปุ่นทางนั้น
อืมค่ะ
อืมก็เลยว่าเออเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงไม่น่าเกลียดจนเกินไป
ค่ะ แล้วในอนาคตนะคะอาจารย์คือไม่ได้หยุดแค่นี้ใช่ไหมคะจะมีพัฒนาอะไรอีก
ใช่จันพร ก็ในอนาคตก็จะมีพัฒนาไปเรื่อยขยาย
ค่ะ
พื้นที่ไปรองรับคนให้คนมาคือทำให้วัด ดูน่าอยู่น่าเข้าน่าไหว้
อืม ค่ะ
นั่นเท่านั้นเองเข้าวัดแล้วก็สงบเข้าแล้วมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
อยากให้คนเข้าวัดเราแล้วเกิดมีความสุข
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะพัฒนาออกไปขยายออกไปเพิ่มแหล่งเรียนรู้ให้คนเยาวชนได้มาศึกษาวัดเรามากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ให้มันเกิดประโยชน์ต่อพุทธศาสนา
วัดเขาดินแห่งนี้นะคะไม่ได้มีแค่ความสวยงามแล้วก็สิ่งมงคลที่ตกแต่งเป็นรูปการ์ตูนญี่ปุ่นเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบวัดล้วนสอดแทรกธรรมะให้เด็กๆได้เข้าถึงมากขึ้นด้วยค่ะฝากสาธุการอีกหนึ่งช่องทางนะคะทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักข่าวไทยหรือว่าจะติด แฮชแท็ก สาธุกันก็ได้ค่ะส่วนสาธุกันสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเราจะไปสาธุด้วยกันค่ะ
วันนี้หมดเวลาของสาธุกันแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่พรุ่งนี้หกโมงทางช่องเก้ากดสามสิบนะครับเก้าข่าวเช้าขออภัยแหมเก้าข่าวเช้า
เนี่ยดูแล้วอินเดี๋ยวพี่ดิวจะไปขอเลขไง
เก้าข่าวเช้านะครับผมเอาเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ผมและน้องโอ๊ตลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ